Warm up นะคะด้วย step workout ค่ะ weight กับขวดน้ำด้วยนะคะ เพิ่ม step เข้ามากล้ามเนื้อเราก็จะได้ทำงานเพิ่มขึ้นนะคะ Warm up ไปด้วยนะคะ Step workout นะคะ step เป็นอันนี้เป็นเก้าอี้ห้องน้ำที่ใช้ในห้องน้ำนะคะมีปุ่มกันลื่นข้างล่าง คือเราไม่มีอุปกรณ์เขาจะมี step workout ที่เป็นฟิตเนสมันจะเป็นแผ่นยาวกว่านี้นะคะเดี๋ยว ถือเป็นการ warm up ไปด้วยนะคะ weight เบาๆ warm up ไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ weight ที่บ้านถ้าเป็นมือใหม่นี่คือเราเริ่มจากขวดน้ำได้เลยนะคะ step workout เราไม่ต้องไปซื้อที่เป็นแบบ <laughs> มันก็ได้เราเริ่มจาก เก้าอี้ห้องน้ำเล็กๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ warm up ก่อนนะคะ หมุนหามุมก่อน เพิ่ม step เข้ามานะคะ แบบนี้ค่ะ เปลี่ยนอุปกรณ์ตัวใหม่นะคะ อันนี้จะเป็น step up นะคะ เมื่อกี้คือเรียกว่า step workout step workout คือเล็กๆ นิดหน่อยนี่คือ step workout นะคะ เดินไปต่อเนื่องนี้ก็ได้ค่ะ กล้ามเนื้อเราจะทำงานมากขึ้น อารมณ์ประมาณว่าเดินขึ้นทางชัน แบบไม่ต้องซื้อลู่วิ่ง แบบนี้นะคะ step workout ต่อไป step up ใช้เก้าอี้นะคะ step up workout เราจะมีอุปกรณ์แค่นี้นะคะ ที่ปั้นกล้ามปั้นหุ่นนี้นะคะ อายุ39หุ่นดีมีกล้ามเนื้อแข็งแรงนะคะ Warm up นะคะ เป็น step up ค่ะ ถ้าเราเดินขึ้นเดินลงแบบนี้ อารมณ์ประมาณเดินขึ้นทางชัน กล้ามเนื้อก็จะทำงานมากขึ้น ถ้าเราขึ้นตรงๆแบบนี้นะคะ จะได้กล้ามเนื้อขาซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าเราอยากได้ก้นเด้ง เราต้องก้มนะคะ ขาขึ้นไปให้เต็มเก้าอี้ โน้มตัวไว้เขย่งปลายเท้านะคะ เกร็งหน้าท้อง ขาไปไกลๆ แล้วก็เขย่งก้มไว้ แบบนี้ขาสวยก้นเด้งนะคะ ถ้ามีเสาให้ไปวางไว้ ให้ไปหยุดวางเก้าอี้ไว้ใกล้ๆเสานะคะ ขาขึ้นให้เต็ม ขานี้ให้เขย่งแล้วไปไกลๆนะคะ ลงช้าๆ ขานี้ก้าวไปไกลๆแล้วลงช้าๆเราจะได้ขาสวยก้นเด้ง ขานี้ขึ้นไปให้เต็ม ขานี้เขย่งไว้นะคะ ถ้ามีเสาไปวางไว้ใกล้ๆเสานะคะ แต่ถ้าเราทำเป็นท่า warm up เราก็อารมณ์ประมาณว่าเดินขึ้นทางชัน ขยับแขนขยับขาไปด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องมีลู่วิ่งนะคะ อารมณ์เดินขึ้นทางชันนะคะ ถ้ามีขวดน้ำถือขวดน้ำไปด้วยเลยค่ะ ถือไว้นิ่งๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะถือไว้อย่างนี้ เวลาเราเพิ่ม step up กล้ามเนื้อเราก็จะทำงานมากขึ้นนะคะ อยู่ที่เรานะ ถ้าอยากได้ขาสวยก้นเด้งก็ต้องก้ม ถ้าอยากได้ขาแข็งแรงก็ตรงๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ถังน้ำบ้างค่ะ มือใหม่นั่งนั่งนั่งเลยค่ะ Full body นะคะ บิด LS Six Pack ล่อง11 มือใหม่เราจะ squat ยังลงลึกๆยังไม่ได้ แล้วถ้าเรายื่นก้นไม่ถูกมันก็จะเจ็บเข่าเราก็ต้องมีเก้าอี้แบบนี้ค่ะ จะทำให้เรา squat ถูกวิธีนะคะ เวลาเรายกเบาๆ ก็เป็นการ warm up ไปในตัวนะคะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ อ้าขากว้างๆจะกระชับต้นขาด้านใน คือถ้าเป็นมือใหม่อ่ะเรา อาจจะลงแบบซูโม่แบบนี้ยังไม่ได้เนาะ เราก็ต้องมีเก้าอี้แล้วก็ นั่งกว้างๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ ลองดูนะคะ นั่งไป ก้มแล้วก็ดึงขึ้น แล้วก็ดึง แบบนี้นะคะ เก้าอี้แบบไหนได้อีก แบบนี้ขาเดียว challenge ขาสวยก้นเด้งนะคะ ทำเป็นท่าออกกำลังกายหรือทำเป็นท่า ยืดเส้นยืดสาย warm up ได้ค่ะ สลับด้านนะคะช่วง warm up สไตล์เนี่ยจะทำแป๊บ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 นะคะแต่ละท่า มีเก้าอี้จะช่วยพยุงจะง่าย ขานี้ให้ย่อนิดนึงเพื่อให้โดน hamstring นะคะ งอขานี้นิดนึงเพื่อให้โดน hamstring นะคะ ทำเป็นท่า warm up ได้ warm up กับท่านี้ได้นะ warm up ก่อนนะคะ warm up คือเราจะทำ ต่อเนื่องไม่หยุดแช่ท่าค้างไว้นะคะ เราจะใช้เป็นลูกบอลลูกบาส อะไรก็ได้ที่เป็นวงกลมๆได้หมดนะคะ หรือถังน้ำก็ได้ ต่อไปโซฟ ฟานี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวนะคะ ขาเดียว challenge นะคะ ถ้าทำแป๊บเดียวก็เป็น warm up อุ่นเครื่องไปค่ะอุ้ยแต่ ช่วงอุ่นเครื่องนะคะทำแป๊บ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  warm up นะคะ แบบนี้ได้หมดนะคะเนี่ยค่ะ Warm up warm up ก่อน อาจจะ warm up นานหน่อยนะคะ อยู่ในช่วง warm up อยู่นะคะ warm up โดนจังหน่อย <coughs> พวกนี้ค่ะเราทำเป็นพวกโต๊ะเก้าอี้อย่างเงี้ยนะคะดึงมาเป็นท่าแบบ เราดึงแต่ดึงแบบเหมือนดึงแต่ไม่ได้ดึงนะคะ
Pour mes patients à la peau à tendance à l'eczéma atopique, je leur recommande Lipicarbome AP plus M. Une efficacité enrichie par la science du microbiome. Une seule dose par jour éloigne les crises de sécheresse, jour après jour.
ข้อมืออีกสักหน่อยค่ะ สำคัญมากเลย
Lipicarbome AP plus M est testé cliniquement, même sur les cas de sécheresse sévère. De 0 à 100 ans. Pour tous les signes de la peau sèche, Lipicarbome AP plus M.
ข้อมือท่านี้เป็นท่าโปรดของแนนนะคะ บริหารข้อมือคือขาตึงปลายเท้าที่ข้างหน้าคือยืดทั้งตัวด้วยนะคะ เป็นชอบเป็น full body นะคะ แล้วก็จะอยู่อย่างนี้แล้วก็ถอยอย่างเดียวกลับมาตั้งตรง ยืดก่อนนะคะ เพื่อความชัวร์ เนี่ยค่ะจะต่างกันนะคะเป็นท่า warm up cool down ได้แต่ warm up เราทำต่อเนื่องไม่อยู่ท่าไม่แช่ท่าค้างไว้อะค่ะ Warm up นานหน่อยนะคะ เราจะมีท่าประจำของเราด้วยนะคะ มีท่าประจำกับท่าไม่ประจำในการ warm up เตะ เตะหลังเตะก้น เข่าสูงค่ะ ตีเข่าสูงไว้นะคะ วู้ไฮนี่ มืออยู่ที่เรานะคะ warm up ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะมาค่ะ บริหารข้อต่อต่างๆด้วยนะคะ ได้ยืดคลายเส้นได้อุ่นเครื่องบริหารข้อต่อด้วย เราจะออกกำลังกายท่าไหนเราก็วอร์มท่านั้นไปนะคะ ได้แล้วล่ะค่ะคราวนี้ น่าจะได้แล้วล่ะโอเค มาเริ่มเวทกับขวดน้ำก่อนนะคะเป็นท่านอนก่อนก็ได้ค่ะวันนี้ เวทกับขวดน้ำนะคะ 1.5 ลิตร 1.5 ลิตร ท่านอนค่ะ แบบนี้นะคะ ชอบแบบมือห่างๆหรือว่ามือชิดก็ได้นะคะ